วาสนาดาราสาวชีวิตครอบครัวแฮปปี้มาก กับความรักครั้งใหม่ของนางแบบสาวคนดัง เมญ่า นนทวรรณ ชันวนธรกับหนุ่มซาบิสามีชาวสเปน ผัวที่ดีคือผัวใหม่ลูกเข้ากับสามีใหม่ได้ดี ตอนนี้รักหวานฉ่ำสุดๆแถมสามีเข้ากับลูกชายได้เป็นอย่างดี ล่าสุดเมญ่าได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Family Laughter and breathtaking sunset in Phuket Grateful for moment like this เป็นภาพที่มีความสุขทำอดยิ้มตามไม่ได้ ดูไปดูมาหน้าตาลูกชายก็ละม้ายคล้ายสามีใหม่ด้วย ทำให้คิดไปว่าน่าจะมีวาสนาต่อกันให้มาเป็นพ่อลูกกันอยู่ด้วยกันมากกว่าพ่อแท้ๆซะอีก ขอบคุณที่ติดตามพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ